ไปตัดเลย
ต่างกันแล้วพ่อใหญ่
โอ้ จับจับ เขาเพิ่นเขาเอารถเราจังหวัดนั่นนี่การตั้ง
เดี๋ยวละสามร้อยไหม
โอ้คนนี่เนาะว่าสีทางไทยนี่ เห็นไปอยู่ไหน
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family Safe ไทยนะครับ
นี่เห็นไปอยู่ไหน
เอาเขามาไหม
ก็ตอนนี้นะครับมี
ให้เย็นด้วย
อ่า
เราจะสอนก็สอน
มี เอฟ ซี ครับมาเยี่ยมนะครับวันนี้
ไม่ใช่ให้ เอามาเลยครับเป็นยังไง
นี่ครับจะอยากถ่ายรูปกับ
เอามาลูก
ใหญ่ศรีทับไทยนะครับ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาไป ไป นี่
กลัว
เอาไปโลดอีหมดต้องมาอยู่
เอาไปโลดคนอยู่น้ำอยู่เนาะ
เรื่องอะไรไป
นี่ครับก็ให้ถ่ายรูปนะครับ
เอามองกล้องเด้อ
พ่อใหญ่แล้วก็นิ่งมากเลยนะครับ
สอง เอาหนึ่งสอง อ่า ให้สร้างมอบเสื้อให้ครับเอา
แล้วก็
สร้างมอบเสื้อให้
มา
อ่าสวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง
อุดหนุนเสื้อด้วยนะครับ
Family ศรีทับไทยครับวันนี้
ครับผม
เอฟ ซี มาจาก
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนะครับ
อำเภอเวียงสวง
อำเภอเมืองสวงคุณตาก็ อ่าได้ อุดหนุนเสื้อนะครับสองตัวนี่ มาถึงบ้านก็ต้องได้ของดีไปใช้นะครับ นี่เสื้อสวยๆนะครับ เสื้อขาวลายพ่อใหญ่ฮะเนี่ยเห็นไหม
นี่ครับ
โอเค กับเสื้อคอปกสีดำนะครับเดี๋ยวให้พ่อใหญ่มอบให้เลยนะครับนี่ เอา คุณตาเรารับไปเรื่องคุณตา
หลายปีแล้วเนาะประมาณ
ที่นะครับเลี้ยงงัวน้ำบ่
เลี้ยง
โอ้นี่พ่อใหญ่ใส่หมวกไปเลี้ยงงัวครับผม
อืม
นี่เห็นบ่
ใส่หมวกอ่า Family Safe ไทยนะครับใส่ไปเลี้ยงวัวนะครับ
กันร้อน
ก็สวยๆนะครับเสื้อผ้าสวยๆนะครับ
โอ้งานนั่นกันเนาะ เอาล่ะเบิ่งอยู่รูปบ่
ก็จะให้ผู้ใหญ่นะครับมอบเสื้อให้นะครับ มอบเสื้อกับหมวกนะครับให้
ใช่ครับ ไปลงมาเป็นยังไปอ่ะ
งานหรอ
ไปรถเอาไปอีก ไป
มาตกใจยังไงครับไว้ตั้งเนาะ
นางลงไปให้อธิษฐานปรารถนาเลยเด้อ อาสาธุเด้อในประกรณ์พ กรรมศักดิ์สิทธิ์พระคุณมอทอพระคุณมอหลวงกำลงไอเกียงมอสลัมมอเสยงมอมะมาจาตุสักมุขมจะโดยบารมีพ่อใหญ่เอ้ยเนี่ย อ่ามอบเสื้อแล้วมอบหมวกอันเข้าในจิตเลอจิตไทยเด้อ อ่าที่กันเงินคำคืนปีใหม่โชคดีมีแต่ความสุขความเจริญอาสาธุเด้ออ่ะพ่อใหญ่ กินขึ้นรอรับเลยฮะ เก็บลง เก็บ ทุน
นี่ครับ
อ่าพ่อใหญ่ พ่อใหญ่สาธุ
จ้ากลับที่ลาบ้านเลย
อ่าโอเคอ่ะ เอาสวัสดีครับ
ลบดุมเด้อมาเนี่ยเด้อ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับนะ
ครับ
ลบแล้ว
เดี๋ยว
อ่ะ
กันนี้ผู้ติดต่อพออันนี้หรอก
นี่หันหน้าเข้ากล้องนี่เนาะ
โอ้กล้องกว่าตัว
มีผู้ติดต่อพอเดี๋ยวติดต่อมาดอกไปแห้งงานเนี่ย
อ่างานบวชเนาะ
ครับ
งานบวชงาน
อย่าลืมเด้อติดต่อมาเด้อ
หูจักอยู่หูจักกันนี่
เอฟซี เอฟซี
ครับผม
อยู่ เป็นเอฟซีประจำเลยเพื่อน
เออ แฟนพันธุ์แท้นะครับนี่แฟนพันธุ์แท้ครับผมอายุเท่าไหร่แล้ว
แท้
อายุ ห้าสิบหก
โอ้อายุมันหันยืนครับสาธุ
โอ้
ไป
ครับผม
นี่อย่าลูกใช้อ่ะ
ผม
ครับผม
โอ้
ก็
ไปไปซอยกันไปผู้มี
คุณ
หาย
สร้างมีบารมียังไงหลวงตัว
ตานะครับ คุณตาก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวไปบอกสุพรรณษากันปะ ก่อนกลับบ้าน
โอ้โห นี่มันคักกันอยู่เนาะ
ทีมคนไหนวะ
ตะบนเลย
ไม่ได้มันเดินไป
เออเออเอา
เอามาครับมา
เข้าทุกคนเลยครับ
เอาเอา
โอ้เป็นสุพรรษาครับ หอมครับ
อ่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณตานะครับอ่าคุณตาชื่ออย่างนั้นคุณตา
ชื่อพ่อใหญ่สวัสดิ์
อ่าคุณตาสวัสดิ์นะครับวันนี้แวะมาเยี่ยม
หนูสา
อ่าครอบครัวศรีทับไทยของเรานะครับก่อนเดินทางกลับบ้านนะครับ
เอาเอา
อ่อนก็แล้วอ่อนก็แล้วอ่อนก็แล้ว
เอาเอา
ดูหน่อยเออ
เอ๊ะ
ครับอยากเล่นครับ
อ่าอ่อนอ่อน อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้คุณตาและครอบครัวเดินทางตลอดปลอดภัยนะครับผม
ครับ
โชคดีมีชัยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมครับผม
ผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผม บายครับ
ไป
ครับผม
กลับเลย